อย่างเราสรรสร้างพระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรมอย่างนี้ สรรสร้างสิ่งที่เป็นกลางจริงๆคือพุทธะสอนให้ ชำระจิตให้มาอยู่ในความเป็นกลางไม่เอียงรักไม่เอียงชังไม่เอียงสูงไม่เอียงต่ำไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาไม่เอียงหน้าไม่เอียงหลัง สร้างพุทธ ปฏิมากรพุทธะพุทธะคือผู้รู้สร้างผู้รู้ภายในจิตให้อยู่ความเป็นกลาง เรียกว่าพูดอยู่บ่อยๆว่า ผู้ใดทำใจให้เป็นกลางได้ผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเราทำใจเรานั่นน่ะพระพุทธเจ้าน่ะคือใจของเรา พระพุทธเจ้าคือใจของเราพระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรมคือใจของเราใจที่เป็นกลางถึงสร้างสิ่งที่เป็นกลางได้นะ เราท่านทั้งหลายพูดมาตรงนี้เรามาเลยมีแล้วว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจสูงสุดปกติคนเราไม่ว่าเราไม่ว่าท่านก็จะสร้างแค่ จะทำหรือว่าสร้างในสิ่งที่ตนได้อาศัยอยู่อาศัยกินอาศัย พึ่งพาพึ่งพิงอาศัยตรงนั้นมีประโยชน์กับสิ่งนั้นถึงจะสร้างขึ้น อันนั้นก็ลำดับมาจนพวกเราได้มีใจเป็นพระพุทธะ ใจเราเป็นพุทธะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถึงได้สรรสร้างพระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรมที่ยิ่งใหญ่ได้
จากยอมือนอมจอมธรรมทั้งมวลที่สวนท่อนไทย ในห่วงเทวาผู้ขาน้อมบูชาพุทธา พระองค์ เสด็จลงมาเป็นพระธงชัย พระนามท่อนไทยพระกาโก สันโธ พระโกนาคามโน
ท่านต่อไปนะคะคุณแม่ชีโชติกา
พระกัส
อ้นจันหอมคุณแม่ชีปุ้ย
สโปพระสากยา มุนี โคตโมพระศรีอา ริยาเมตไตร โย ล้วนตนอพุนโท มาโปกมาบัง มากัง มาเหลือม